สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำฟังก์ชันนะครับ ทำฟังก์ชันแล้วก็มีการดึงนะครับ ก็คือ มีการสร้างฟังก์ชันไว้ต่างไฟล์นะครับ ต่างไฟล์ที่เขียนบอทอยู่ แล้วก็เรียกมาใช้งานนะครับ จากอีกไฟล์หนึ่ง ก็ผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆให้ดูนะฮะ ก็ปกติเราก็จะมีไฟล์ main นะครับไฟล์ main ไฟล์หลักอยู่แล้ว ซึ่งเราก็เขียนบอทประจำเลย แต่บางครั้งบางคนที่เริ่มคล่องๆแล้วนะฮะก็จะเจอปัญหานะครับว่าไฟล์มีหลายพันบรรทัดเลย แล้วก็ไอ้สร้าง def นี่เป็น 10 10 ตัวเลย บางทีก็จำได้ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง บางทีก็จำไม่ได้ว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ หรือเวลาที่แบบอยากไปดูตัวแปรนู่นนี่นั่นมัน เลื่อนหายากอะไรเงี้ยกด search แล้วไม่เจอบ้างจำชื่อผิดบ้าง ก็เลยแนะนำว่า ให้แยกเป็นไฟล์ไปเลยสมมติว่าไฟล์แรกนะครับไฟล์ main เนี่ยนะครับมันก็ประกอบอะไรบ้างก็จะมี ในการล็อกอินนะครับ มีการล็อกอินแล้วก็มี โซนเช็คแล้วกันโซนเช็ค check เช็คอื่นๆ แล้วก็มีโซนอะไรบ้างมีโซน bot run นะครับbot run หรืออาจจะมีหลายองค์ประกอบมากกว่านี้ ก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ในตัวเดียวมันมีเยอะเหลือเกินนะครับ ดังนั้นก็เลยแนะนำว่าในแต่ละตัวเนี่ยควรที่ทำเป็นไฟล์ฟังก์ชันแยกไปเลยทีละตัวทีละตัวอะไรแบบนี้นะครับ โอเค อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพกัน ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ดูนะฮะโอเค สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เอาเป็น test dev แล้วกัน แบบนี้ ปึ๊บ คลิกขวาแล้วก็เปิดด้วยตัว PyCharm ขึ้นมา สาธิตแบบแรกเลยก็คือผมจะสร้าง ฟังก์ชันไว้อีกไฟล์หนึ่งแล้วก็เรียกมาอีก แล้วก็เรียกใช้งานฟังก์ชันนั้นอีกไฟล์หนึ่งมาอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ในตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราเปิดขึ้นมาแล้วมันก็จะสร้างไฟล์ main นะครับไฟล์ main.py มาให้นะครับ ก็จะได้ไฟล์ Python มา 1 อัน ทีนี้ก็เดี๋ยวผมรอให้มันอัปเดตก่อน น่าจะได้แล้ว โอเค ในไฟล์นี้ก็เป็นไฟล์ main ไฟล์หลักที่เราเอาไว้เขียนโค้ดนะครับ โดยปกติก็ใช้แค่ไฟล์เดียวอยู่แล้ว ทีนี้ผมต้องการที่อยากจะสร้าง ผมไม่ต้องการให้ผู้เรียนเห็นว่าผมใช้ user password อะไร สมมติว่าผมไม่ต้องการให้ผู้เรียนเห็นนะ ว่า ใช้ user password อะไร ผม สามารถสร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์ Python มา 1 อันนะครับปุ๊บ ในนี้ผมก็จะสร้างเป็นชื่อไฟล์ว่า user นะ user pass แบบนี้ ปุ๊บผมจะได้ไฟล์ที่ 2 มาแล้ว แบบนี้ขึ้นมา ซึ่งในไฟล์เนี้ยนะครับ มันก็จะอยู่ด้านในโฟลเดอร์ที่เราไปสร้างขึ้นมาตะกี้เนี่ย เป็น user pass แบบนี้โอเคซึ่งในนี้เนี่ยนะครับ ผมสร้าง def ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ซึ่ง def ตัวนี้มีชื่อว่า user User and pass แบบนี้โอเค ในตัวนี้ผม ได้ระบุว่านะครับ user เท่ากับ list แบบนี้ ซึ่งใน list ตัวนี้ก็จะเป็น ESTDYSOGODS add อันนี้ก็เป็น user IQ ผมนะ.com โอเค แล้วก็มี password แบบนี้โอเค แล้วผมก็ return user แบบนี้ออกมา แบบนี้เลยโอเค อันนี้คือไฟล์ฟังก์ชันโดยปกติเราก็จะสร้างไว้อยู่ในด้านในไฟล์หลักไว้อยู่แล้ว แต่ว่าที่ผมเกริ่นไปก็คือ ถ้าเกิดเรามีโค้ดหลายๆบรรทัดเป็นหมื่นบรรทัดอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันยุ่งยากเยอะแยะไปหมดยิ่งทำ UI ไปด้วย โอ้ยิ่งวุ่นวายเลยทีนี้นะฮะก็แล้วก็ทำให้มันเป็นไฟล์แยกไปเลยไฟล์นี้จัดการเรื่องของ user password นะ ไฟล์นี้จัดการเรื่องของ ส่วนโครงของตอนบอทคำนวณบอท run หรือว่า return ค่าราคา IQ ออกมาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราไปจัดสรรเลย อันนี้ก็ เมื่อเราสร้างแบบนี้ขึ้นมาแล้ว def ตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ผมไม่ต้องการให้ผู้เรียนเห็นว่าผมจะใช้ user password อะไรเวลาที่ผมสอนในคลิป ผมก็สามารถ import แบบนี้มาเลย import เนี่ย user and pass แบบนี้เข้ามา ทีนี้ผมลอง ผมสร้างตัวแปรมาแล้วกันนะครับ user เท่ากับ user pass นะครับ dot user and pass แบบนี้ ซึ่งตัว user and pass dot user underscore pass เนี่ยนะครับ มันคือชื่อไฟล์ มันคือชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็ dot เนี่ยก็คือ ชื่อฟังก์ชันนะครับที่อยู่ด้านในไฟล์ของ user underscore pass นะครับแบบนี้ออกมา ซึ่งพอเราเรียกแบบนี้มาปุ๊บเนี่ย มันก็จะ return ค่าออกมาเป็นตัว user นะครับ ซึ่ง user ที่ผมสร้างขึ้นมาไว้ตัวแปรตัวนี้มันเป็นข้อมูลเป็น list นะครับ ดังนั้นพอข้อมูลส่งออกมาตัวนี้ข้อมูลมันจะเป็น list นะครับ เวลาที่ผมสั่ง print ไฟล์ user ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ข้อมูลที่ผมจะได้ก็คือจะเป็น user และก็ password เป็น list แบบนี้ เวลาที่ผมต้องการใช้งาน ซึ่งเรารู้เลยแล้วว่าข้อมูลนี้เป็น list ผมสามารถกำหนด index เป็น 0 เพื่อเรียกใช้แค่ user ได้ นะครับ แบบนี้ผมก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย ซึ่งไอ้คนอื่นเห็นก็ เอ๊ะอะไรว่า user user แล้วก็มีปิดแล้วก็0เขาก็ไม่รู้ผมใช้ user อะไรนะครับ อันนี้ก็เกริ่นคร่าวๆ เอาไปใช้งานได้ ทีนี้ ผมจะทำการ from นะ from ตัว IQ option dot ตัวนี้เข้ามาปุ๊บ ผมก็มีประกาศตัวแปรขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ บอกว่า API เท่ากับ IQ option ซึ่งในนี้ ซึ่งในนี้ผมก็จะใส่เป็น user นะครับ แล้วก็0แล้วก็ เอ่ย user แล้วก็ 1 แบบนี้ แล้วก็มีอะไรมี ch1 กับ ch2 เอามาเช็คซิว่า api.connect แล้วมันเชื่อมต่อได้ไหม ผมก็สั่ง print ch1 ออกมานะครับ ก็จะล็อกอินได้ปกตินะครับ เพราะมัน return มาเป็น string ไง นะครับ เป็น true login สำเร็จนะครับ ได้มาแล้ว โอเค ทีนี้ผมก็ได้แบบง่ายๆมาเลยก็คือ มีการดึงนะครับ ดึงฟังก์ชันจากต่างไฟล์มาที่ไม่อยู่ด้านในไฟล์เดียวกันออกมาใช้งานได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเอาไปต่อยอดอีกอย่างเช่น ผมสร้างไฟล์ตัวนี้มาแล้วกัน เอาไว้ต่างไฟล์ เอาเป็นอะไรดี open IQCA แล้วกัน IQ Candle แบบนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ โอเค สมมุติว่าด้านในไฟล์เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ return ค่าพวกราคาเปิดราคาปิดแบบโน้นนี่นั่นมา ผมไม่อยากมาไว้ด้านในไฟล์หลัก เพราะว่าเวลาสร้างแล้วเนี่ยมันยาวเหลือเกินนะครับแล้วมันก็ดูยุ่งเหยิงเหลือเกิน เวลาที่มันอยู่ในโค้ดแล้วเนี่ยดังนั้นผมจะสร้างเป็น def เข้ามาด้านในไฟล์หลักก่อนนะครับ def ตัวนี้ก็เอาเป็น iq เอาเป็น ca แล้วกันca แบบนี้ ในตัวนี้นะครับ อันดับแรกมันจะต้องมีตัวแปรตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว stream นะครับ start candle stream นะครับ ตัวนี้ก็ประกอบด้วยคู่เงิน EUR EUR USD แล้วก็มี time frame จำนวนแท่งเทียนผมเอามาแค่แท่งเดียวแล้วกันนะฮะในไฟล์ CA ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี RT นะครับ เท่ากับ API RT ก็ real time นะ ผมเอาเป็น RTCA แล้วกัน เท่ากับ API gen candle นะครับ real time candle แบบนี้ อันนี้คือราคาแบบ real time นะ ในตัวนี้มีอะไรบ้าง ก็จะมีคู่เงินนะ EUR USD แล้วก็ time frame 60 วิแบบนี้ โอเค ทีนี้ ในตัวนี้ก็จะต้องมีการใช้ for นะ for เอาเป็น rtcas นะครับ in list list แล้วก็ rtca นะครับ .keys key แบบนี้เข้ามานะครับ เพื่อพี่ไม่ให้มัน error ดิดนะครับ ทีนี้ตัวเนี้ย มันเป็น basic ที่เคยสอนไปแล้วนะครับ อาจจะไว้นิดนึงนะ rtcas in list ตัวนี้ขึ้นมา ทีนี้ ก็จะมีการสร้างตัวแปรขึ้นมาบอกว่า open เนี่ยนะครับ เท่ากับ rtca นะครับ แล้วก็ แบบนี้ rtcas นะครับ แล้วก็มีตัวแปรตัวหนึ่งก็คือเป็นอะไร open แบบนี้ โอเค อันนี้ทดสอบกันนะ ก็ return open ออกมา โอเค โอเค อันนี้ก็สั่ง print ca แบบนี้ออกมา อ่ะ กด run ปึ๊บ อันนี้ก็ได้ราคาออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อได้แบบนี้ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ผมเอาแค่ 2 ราคาแล้วกันนะฮะ ก็มีอะไรมี ราคาเปิดแล้วก็ราคาปิด CLOSE เท่ากับ ตัวนี้ ปึ๊บ แล้วก็ เสียแบบนี้แล้วกัน อ๋อในนี้ผมจะเป็น data ca เท่ากับ list ว่างเปล่า แล้วก็ data ca dot append อ๋อผมสร้างเป็นข้อมูลเป็น dictionary open ตัวนี้ก็จะเป็น key open and ราคาปิด ก็เป็น ราคาปิดแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วตอนนี้ก็ return ตัว data ca ออกมาแล้วกัน แบบนี้แหละโอเค อ๋อผมขอให้มันออกมาสัก 10 ตัวแล้วกัน เวลา สั่ง print data ca ออกมา lambda มาเฉยเลย อ๋อไม่ใช่สิ ca ปึ๊บ run ได้มาแล้ว โอเค อ่ะ ทีนี้ เมื่อผมสร้างไฟล์แบบนี้ไปแล้วนะครับ ก็สามารถพร้อมใช้ได้แล้ว แต่ว่าทีนี้เนี่ย ผมจะต้องกำหนดเป็น argument มาอีกทีว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ argument ที่อยู่ด้านในนี้หลักๆเลยนะครับ เวลาที่เราไปอยู่ต่างไฟล์นะครับ ก็คือจะต้องมีตัวหลักนะครับ ก็คือ API อันนี้เราไม่ได้สร้างคลาสนะครับ ดังนั้นก็เลยไม่มี self ดังนั้นก็คือเอาแบบธรรมดาเลย ผมจะยังไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของ การสร้างฟังก์ชันแบบคลาสนะครับ โอเค ก็จะเป็น API นะครับแล้วก็ตัวหลักที่ต้องมี argument API แล้วก็ argument เป็นคู่เงินก็เป็น CA นะฮะ แล้วก็มี argument ที่เป็น time frame มีนี่สมมติว่าผมต้องการสร้างฟังก์ชันตัวนี้มาไว้ใช้งานแล้วกัน เสร็จแล้วผมก็ copy ปึ๊บ มาไว้ตรงนี้ปึ๊บ นะครับ ด้านในตัวนี้ เวลาที่ผมอยากเรียกใช้งานนะครับ เห็นไหมตอนนี้โค้ด main หลักก็ดูสะอาดตาขึ้นหน่อย มันมีน้อยมากเลยนะ ผมก็ import ตัวอะไรIQCA เข้ามานะครับ ไอตัว stream เนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้เอาไว้ให้ ถ้าเกิดไปสร้างฟังก์ชันเนี่ยไม่แนะนำว่าให้เอาไปอยู่ด้านในของตัว def นะฮะเอาไว้อยู่ด้านนอก def นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดการ delay นะครับ ถ้าเกิดเอาไว้ด้านใน def นะครับ เพราะตัวนี้มันใช้เวลาในการดึงข้อมูลในการ stream มาเนี่ย มันใช้เวลาหลายวิอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็เวลาที่เรียกใช้เนาะ ก็ไม่ต้องไปเขียนโค้ดยืดยาวแล้วนะ ก็ while true แบบนี้ได้เลย ผมสมมติว่าผมต้องการแค่ แท่งเดียวแล้วกัน โอเค โอ้ data ca เท่ากับ iqca แล้วกันแบบนี้ โอเค แล้วก็ dot นะครับอย่าลืม dot ca นะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างที่เราต้องเข้ามามี API มี คู่เงินนะครับEURUSD แล้วก็มีอะไร มี time frame นะครับ ก็ใส่เป็น 60 วิไป แบบนี้ แล้วทีนี้ผมก็สั่ง print ตัว data ca ออกมานะครับ กด run ปุ๊บ อันนี้ y2 นะ มันจะรัวๆเลย นะครับ ได้ราคาเปิดราคาปิดมาแล้วนะครับ นะครับ เป็นราคาเรียลไทม์เลย โดยที่เราไม่ต้องมาเขียนโค้ดให้มันวุ่นวายนะครับ ที่อยู่นั่นในโค้ดเรา ในโค้ดหลักเราก็เห็นไหมมันสั้นลงแล้วนะครับโดยปกติเราอาจจะสร้างเป็น def ในฟังก์ชันในไฟล์หลักกว่าจะเขียนโค้ดเสร็จกว่าจะเริ่มเขียนแค่มันรันแต่ละทีเนี่ย โอ้โห ยืดเยื้อยืดยาวไป 50 กว่าบรรทัดแล้วนะครับ แล้วพอ error แต่ละทีก็ต้องวิ่งวนมา สมมติว่าตอนนี้ผมรันไปแล้วเนี่ยมันเกิด error ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันเกิด error มาบอกว่า type error key แล้วกันที่มันชอบเกิดบ่อยๆเนาะตัว CA เนี่ยไอในตัวฟังก์ชันตัว real time candle เนี่ยมันบอกว่าerror key อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เนี่ยเราก็สามารถกดมาที่ไฟล์ IQCA อ๋อ error key เหรอคิดว่าจะต้องใส่เป็นอะไรดีเข้าไป error key เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ก็จะเป็น try แบบนี้ ปึ๊บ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  try แล้วก็อะไร except except pass ไปแบบนี้ อันนี้ก็จับหน่อย if data ca ไม่เท่ากับค่าว่างเปล่า ให้ return ca ออกไป แต่ถ้าเกิด else ถ้า else ก็ให้ return เป็น none ออกไป แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็น try ใช่ไหมสร้างเป็น y2 แล้วกัน y t r t r y2 แบบนี้ ปึ๊บ ถ้า data ca นะครับ ถ้ามันไม่เกิด error เนี่ย แสดงว่ามันได้รับข้อมูลพวกนี้มา ก็ data ca เนี่ยมันไม่เท่ากับ list ว่างเปล่านะครับ ก็ให้มา return ca ใส่เบรกเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อความสบายใจจริงๆใส่ return ไปมันก็เบรกออกให้ y อยู่แล้วนะครับ else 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 ก็ else ก็ pass แล้วกันให้มันวน loop ไปใหม่ จนกว่า data ca มันไม่เท่ากับตัวว่างเปล่าหรือเอาออกไปเลยก็ได้ else นะโอเค แบบนี้ ประมาณนี้เวลาที่เรียกใช้งานก็นะครับ ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปเขียนโค้ดในไฟล์เดียวให้มันยาวๆ ก็สั้นๆนะครับ import เรียกมา import อาจจะเยอะหน่อย ก็แล้วแต่เราขยันสร้างนะครับ หรือบางคนอาจจะมองว่าโอเคไฟล์นี้มันมีฟังก์ชันสัก 10 ฟังก์ชัน อีกไฟล์หนึ่งมีสัก 10 ฟังก์ชันก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปสร้างเยอะๆ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครงงหรือสงสัยก็ถามเข้ามาในกลุ่มนะครับไอ้พวก def พวกฟังก์ชันนี้ก็เป็นแค่พื้นฐานอยู่แล้ว อันนี้ก็มาสาธิต ถ้าเอาเข้าใจง่ายๆ คือสร้างฟังก์ชันแล้วก็มี def เนี่ยอยู่ต่างไฟล์ แล้วเวลาเรียกใช้งานก็แค่ import ชื่อไอ้ไฟล์นั้นเข้ามาอยู่ได้ในไฟล์หลักนะครับ เพื่อที่สามารถเรียกใช้งานฟังก์ชันที่อยู่ได้ในไฟล์นั้นๆได้ โดยการพิมพ์ชื่อไฟล์ import ไฟล์แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ เสร็จแล้วก็ตามด้วย dot นะครับ dot เพื่อที่จะเรียกใช้งานฟังก์ชันนะครับ ชื่อฟังก์ชันตัวนี้อะไรประมาณนี้เข้ามานะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้อย่างเช่นไฟล์ martingale ไฟล์ manage เงินไฟล์ bot run ไฟล์อะไรก็แล้วแต่ลองไป adapt ดูนะครับ ความคิดสร้างสรรค์น่าจะช่วยได้เยอะนะครับ โอเค ก็มาสอนประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้เรียน แล้วก็ถ้าเกิดสงสัยหรืองงก็พิมพ์เข้ามาถามในกลุ่มได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับ